บาดเจ็บหนักขนาดนี้ มีข้าอยู่ ไม่ปล่อยให้ท่านตายหรอก เออ เออท่านอย่ากอดแน่นแบบนี้หายใจไม่ออกแล้ว พลังวิญญาณของข้า ท่านกำลังดูดพลังวิญญาณของข้า เฮ้ย ท่านรีบฟื้นสิ ฟื้นสิรีบฟื้นเร็ว เฮ้ย
อาจารย์ ศิษย์ทุกคนฟังคำสั่ง การเดินทางครั้งนี้อันตรายยิ่ง พวกเราต้องผ่านเขตแดนของพวกฝ่ายมาร หากพบพวกปีศาจอย่ารบโดยไม่จำเป็น เมื่อหนีรอดแล้วให้ใช้วิชาเชียนจีระบุตำแหน่งไปพบกันที่จุดนัดหมายที่กำหนดไว้
รับทราบ
ออกเดินทาง ฮันลี่
อาจารย์ป้า
ครั้งนี้เกรงว่าจะทำให้เจ้าผิดหวัง ทั้งข้ากับอาจารย์เจ้าก็อยู่ที่นี่ แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนผลพ่ายแพ้ได้
อาจารย์ป้า ความจริงก่อนหน้านี้ฮานลี่ได้รับรู้แผนการของเขาหลิงโซ่โดยบังเอิญและได้แจ้งแก่เจ้าสำนักจงแล้วและยังได้ส่งจดหมายเวทเตือนอาจารย์ไว้ด้วย
มีเรื่องเช่นนี้ด้วยเหรอ ข้ากับอาจารย์ของเจ้าก็อยู่ด้วยกันตลอด แต่กลับไม่เคยได้รับข่าวสารใดๆเลย
มีหน้าล่ะ แต่อาจารย์ป้า เรื่องก็ถึงขั้นนี้แล้วจะไปคิดมากเรื่องนี้ก็ไร้ประโยชน์
เจ้าช่างใจกว้างนัก ยังมีสติแม้ยามคับขัน ช่างแตกต่างจากคนทั่วไป ไม่เสียแรงที่อาจารย์ของเจ้าฝึกฝนเจ้ามาอย่างดี แม้แต่บรรพจารย์หลิงหูก็ยังกำชับไว้ ให้ข้าพาเจ้าหนีไปด้วย ดูเหมือนเขาก็เห็นความสำคัญในตัวเจ้า
ฮาร์ลี่มีคุณธรรมความสามารถอันใดกันถึงได้เป็นที่โปรดปรานของบรรพจารย์
น่าเสียดายที่เสวียนเอ๋อไม่มีวาสนาเช่นนั้น เรื่องมาถึงขั้นนี้ ข้ากลับยิ่งรู้สึกเสียใจ
อาจารย์ป้า ด้านหน้าเกรงว่าจะถูกยึดครองไปแล้วหากมีพวกฝ่ายมารเฝ้าอยู่พวกเราควรทำยังไง
ของสิ่งนี้เรียกว่าธงวายุเมฆา เดี๋ยวต้องพึ่งมันแล้ว
บังเอิญจริงๆได้ผ่านมาแถวนี้อีกแล้ว
ทุกคนระวังตัวไว้ที่นี่มีบางอย่างผิดปกติ
อยู่ข้างบน
สำนักหมอเยี่ยนวิชาอัคคีสวรรค์หินหลอมเหลวแต่ละหยดที่ตกลงมาล้วนเท่ากับการโจมตีของผู้บำเพ็ญสร้างรากฐานทุกคนร่วมต้านด้วยกัน อดทนไว้มีธงวายุเมฆาอยู่พวกเขาจะไม่พบการเคลื่อนไหวของเราอีกไม่นานก็จากไป ยังเป็นเช่นนี้จริงๆ
กำลังหลักคือสร้างรากฐานระยะกลางมีสร้างรากฐานระยะต้นบ้างทำไมซวยแบบนี้ เจอแต่พวกขั้นสุดยอด แต่ที่ยุ่งยากที่สุดคือผู้นำสองคนนี้
หงฟูแห่งหุบเขาห่วงเฟิงอยู่นี่ ขอบังอาจถามตรงหน้าคือสหายนักพรตท่านใด
แหม ข้านึกว่าแม่นางน้อยที่งดงามอ่อนช้อยที่ไหนซะอีกที่แท้แก่ขนาดนี้แล้ว ส่วนหน้าตาก็งั้นๆใช่ไหม รูปร่างก็ฝึกได้ไม่ดีไม่รู้จริงๆบรมาจารย์หวังอะไรจากนาง
เจ้าคนไร้มารยาท
สายนักพรต เจอหน้ากันก็จะฆ่าแกงกัน นิสัยแบบนี้ไม่ดีเลยนะ
ผู้บำเพ็ญหลอมแก่นปราณสองคน
ข้าน้อยมาจากสำนักกุยหลิง คนอื่นเรียกข้าว่าคูโหล สหายนักพรตรีบร้อนเดินทางนี่จะไปไหนกันเหรอ
ในตัวเจ้ามีกลิ่นอายของฝูอินจือ
<laughs> จะพูดถึงนักพรตเฒ่าคนนั้นเหรอยังไงซะเขาก็นับว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่เลว เมื่อเป็นเช่นนี้ ของสิ่งนี้
อาจารย์อาฝูอินจือ
ก็คืนให้สหายนักพรตแล้วกัน
ฮะหรือว่า
อาจารย์อา
ว่าอาจารย์เห็นแก่ที่สหายนักพรตคืนของที่สหายเก่าทิ้งไว้ ที่ก้าวล่วงเมื่อครู่ ข้าไม่ถือหาความก็ได้ แต่ศิษย์พวกนี้ข้าจะพาไปด้วย ขอสหายนักพรตทั้งสอง อย่าได้ขัดขวาง
<laughs> นางคนนี้สมองไม่ดีใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้หรือไงว่าเรามาเพื่อเจ้า ศิษย์ของเจ้าพวกนี้เป็นแค่เครื่องเคียงอาหารจานหลักจริงๆคือเจ้านะ <laughs>
สหายนักพรต ปรมาจารย์หวินลู่ขอเชิญ เชิญตามเราไปเถอะ ส่วนศิษย์พวกนี้ สองสำนักต่อสู้กัน ขออภัยที่ข้าน้อยไม่อาจปล่อยพวกเขาไปได้
เมื่อเป็นเช่นนี้ เช่นนั้นก็สู้เถอะ พวกเจ้าฝ่าวงล้อมไปทันทีหนีไปได้เท่าไหนก็เท่านั้นไปสมทบกันที่สถานที่วิชาเชียนจีทำเครื่องหมายไว้ ยังไม่ได้ไปอีกนี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่พวกเจ้าจะสอดได้ไป
ชีหุนไป
คิดหนีเหรอ
ฮาลี่ เป็นท่านใช่หรือไม่ ท่านทำให้ข้าเจ็บแล้วช่วยวางเจ้าสิ่งนี้ลงก่อนได้ไหม
ขอโทษด้วย
เป็นท่านจริงๆด้วย ท่านดูท่านทำเข้าสิหลังจากหนีไปจากป้อมสกุลเอี้ยนได้แล้วก็ไม่รู้จักส่งข่าวบ้าง ไม่รู้เหรอว่าข้า กับอาจารย์เป็นห่วงมากนะ
เมื่อครู่ล่วงเกินแล้ว ขออภัยด้วย
เกรงใจกันแล้วจริงๆ
ได้ยินมาว่าจะถูกจับตัวไป ดูท่าทางแล้ว เจ้าเข้าร่วมสำนักเหอฮวนแล้วใช่ไหม
ปรมาจารย์อินลู่ของสำนักเหอฮวนคือบิดาข้า อาจารย์ของข้าแท้จริงแล้วคือมารดาข้า นางกับเขาเคยมีวาสนาต่อกันช่วงหนึ่งแต่ตอนนั้นเขาปกปิดตัวตนเอาไว้ กระทั่งเมื่อท่านแม่รู้ความจริง ก็ได้ถลำลึกลงไปแล้ว แล้วก็มีข้า
ดังนั้นที่หวังฉานเจอเจ้าครั้งแรกก็เลยไล่ตามเจ้าไม่เลิกราสินะ มนต์เสน่ห์บนตัวเจ้า ก็ได้คนผู้นั้นสืบทอดให้ละสิ
ปรมาจารย์อุนลู่รับข้าเป็นศิษย์สืบทอดโดยตรงของเขา แถมยังบังคับลบวิชาของหุบเขาหวงเฟิงบนตัวข้าอีกด้วย แต่หลังจากเปลี่ยนไปบำเพ็ญวิชาของเขา ข้าก็ก้าวหน้าได้เร็วมากจริงๆหากผู้อาวุโสแรกกำเนิดยอมทุ่มเทปลูกฝังท่านโดยไม่สนต้นทุน เรื่องพวกนี้สำหรับคนปกติแล้วมันก็ปฏิเสธยากจริงๆ ท่านเข้าใจหรือไม่
แต่เจ้าไม่เหมือนกับพวกเขาเลย และก็ไม่มีทางกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาอย่างแท้จริงได้
แต่ข้าได้ยินว่าหลังจากที่วิชาของข้าสำเร็จแล้วแม้แต่นิสัยก็จะเปลี่ยนไปมากรอถึงตอนนั้น แม้แต่หน้าตาของท่านข้าก็จำไม่ได้แล้ว
ชีวิตของผู้บำเพ็ญเซียนยาวนานกว่ามนุษย์ธรรมดามากนะ ต่อไปนะเจ้าอาจจะได้เจอคนอีกมากมายแล้วก็จะลืมคนอีกมากมายเช่นกันนี่ไม่สำคัญเลย ที่สำคัญก็คือ จะต้องจำให้ได้ว่าตัวเองเป็นใคร
ได้
ข้าน้อยหาลี่ไม่ทราบว่าแม่นางมีชื่อว่ากระไร
ข้าคือต่งเซวียนเอ๋อเช่นนั้นนะว่าพวกเรารู้จักกันแล้ว สิน้องหาน เจ้าก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ อาจารย์ ท่านพ่อ ขอโทษด้วย ข้าคิดว่า ข้ายังคงลืมคนคนนี้ไม่ได้อยู่ดี ศิษย์พี่หาน ท่านก็ทิ้งข้าไว้ที่นี่เถอะ
อืม
เอาล่ะท่านไปเถอะ ทางท่านพ่อข้าย่อมมีคำอธิบายเองแถมยังช่วยท่านกับผู้อาวุโสยืดเวลาออกไปได้อีกนิดหน่อยด้วยท่านอย่าถูกหวังฉานจับได้เด็ดขาดแล้วไม่รู้ว่าที่ป้อมสกุลเอี้ยนท่านไปทำอะไรเขาเข้าถึงได้ทำให้เขาจดจำท่านไม่ลืมขนาดนี้
ศิษย์น้องหญิง รักษาตัวด้วย
รักษาตัวด้วย ศิษย์พี่หาน ลาก่อนแล้ว ท่านแม่ อาจารย์อาลี แล้วก็ทุกคนของหุบเขาหวงเฟิง พวกท่านสบายใจได้ ข้าตงเซียนเอ๋อจะต้องเดินไปบนเส้นทางของตัวเอง จะไม่ถูกคนอื่นครอบงำอีกแล้ว ลาก่อน
ไปทางทิศตะวันตกหนึ่งร้อยลี้น่าจะเป็นที่นี่แหละ บาดเจ็บหนักขนาดนี้ มีข้าอยู่ ไม่ปล่อยให้ท่านตายหรอก เออ เออท่านอย่ากอดแน่นแบบนี้หายใจไม่ออกแล้ว พลังวิญญาณของข้า ท่านกำลังดูดพลังวิญญาณของข้า เฮ้ย ท่านรีบฟื้นสิ ฟื้นสิรีบฟื้นเร็ว เฮ้ย เยอะ เฮ้ออ่าเฮ้ออ่า เยอะ ค่ายกลปัญจธาตุเร็ว เอาอะไรเป็นประโยชน์มาหน่อย เร็วๆสิ ทำไมยังกัดคนอยู่ล่ะ ช่างเถอะ วันนั้นที่เอาเปรียบท่าน วันนี้ก็คืนให้ท่านทั้งหมดแล้วกัน
เป็นเขา ทำไมไม่มีพลังวิญญาณเลยล่ะ เสร็จกันเป็นเพราะพลังปฐมแท้ของข้าบาดเจ็บสาหัสจึงใช้เคล็ดวิชาแท้กลับชาติขอเพียงถูกสัมผัสก็จะแว้งกัดอีกฝ่าย ขายหน้าจริงๆเลย ต้องคิดหาวิธีต้องไม่ให้เขารู้ว่าข้าเป็นคนทำหรือไม่ หนีไปเลยแล้วกัน อย่างน้อยก็เพราะว่าช่วยข้า ภายหน้าหากแพร่งพรายออกไป ช่างเถอะถึงตอนนั้นค่อยฆ่าเขา เจ้าหมอนี่ มีของช่วยชีวิตไม่น้อยเลยนะ คำพูดล้อเล่นในตอนนั้นกลับกลายเป็นจริงไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีของเขาหรือโชคร้ายกันแน่